สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโฟร์ทรีเดินทางมาถึงบ้านสะพานหินนะครับตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมินะครับ มาพบกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ 4Tree แล้วประสบผลสำเร็จตามสโลแกนของบริษัทก็คือลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงๆนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับ
ผมชื่อนายโสพลผาสุข
คุณพี่ปลูกมันเป็นอาชีพเลย
ครับผม
พันธุ์อะไรมันสำปะหลัง
72ครับผม
เมื่อก่อนเนี่ยพี่ขุดมันมาเนี่ยค่าเฉลี่ยผลผลิตได้ไร่ละกี่ตันครับ
5 ตันครับเต็มที่แล้วครับ
สมัยก่อนเนี่ยนะ 5 ตัน
ครับผม
ใช้ปุ๋ยเยอะไหม
เยอะครับ
เฉลี่ยไร่หนึ่งกี่ลูกครับ
ไร่ละลูกครับ
เฉลี่ยไร่ละลูกเลยนะครับ ในพื้นที่ 30 ไร่ของพี่เนี่ย พี่เห็นโฆษณา 4Tree จากโทรศัพท์ ก็เลยสั่งซื้อมาใช้
ครับผม
นะครับ มาลอง 30 ไร่เลยไหมครับ
ลองแค่5 ไร่ครับ
5 ไร่
ครับ
พี่วิธีการใช้พี่ใช้ยังไงครับ
ก็ช้อนเองครับ
เอาช้อนเนี่ยนะครับตักผสมต่อน้ำ
ครับผม
20 ลิตรฉีดเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก่อนปลูกพี่มีการบำรุงท่อนพันธุ์อะไรยังไงบ้างครับ
เอาตัวนี้เราแช่ครับตัวโพธีครับ
ก็คือเอา 4Tree
แช่ครับ
ผสมน้ำ
ครับผม
เอาท่อนพันธุ์ตัดแล้วแช่เลย
ครับ
แช่นานไหมครับพี่
ประมาณ10 นาที
อ๋อ ประมาณ 10 นาที แล้วก็เอาไปปลูกตามปกติ
ครับผม
หลังจากฉีดไปแล้วกี่วันมันถึงดูว่ามันแตกต่างอะฮะ
แค่นาทีเดียวครับ ที่ผมสังเกตดู
ที่เห็นนะครับ
ครับผม
ฉีดแล้วคล้อยหลังหันกลับมานี่คนละเรื่องเลยเหรอ
ครับ
มันเป็นยังไงฮะอาการใบมันยังไง
อาการมันจะใบมันจะเขียวแล้วก็ใบมันจะออก
เงาเงา
ครับ
สวยแผ่ดูสมบูรณ์
ครับผม
แล้วพอพี่เอา 4Tree มาฉีดแล้วเนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยเยอะไหมครับ
ไม่ใช้ครับใช้กับตัวนี้ กับ
ใช้แค่คู่นี้เองนะครับ
ครับผม
เห็นทราบว่าแปลงทดลอง 5 ไร่ของพี่เนี่ยพี่ขุดมันก่อนที่จะครบอายุ ใช่ไหมครับ
ครับผม
เพราะอะไรพี่ถึงขุดก่อนนะครับพี่
กลัวมันเน่า
กลัวเน่าเพราะว่าปีที่ผ่านมานี้
ครับผม
ฝนมันเยอะ
ครับ
กลัวว่าเน่าก็เลยขุด อ๋อ ตอนนั้นอายุกี่เดือนถึงขุด
6 เดือนเนี่ยครับ
6 เดือน
ครับ
แล้วขุดมาได้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ที่ขุดไร่แรกอ่ะ ได้แค่17 ตัน
5 ไร่ทั้งหมดนั้นผลรวมทั้งหมดได้กี่ตันนะ
84 ตันครับ
84 ตันครับ หัวใหญ่กว่าเดิมไหมครับ
ใหญ่กว่าเดิมครับ
แล้วค่าแป้งล่ะครับได้เท่าไหร่ครับ
29 กับ 30
ที่ขุดมาทั้งหมดเนี่ยเจอปัญหาเรื่องหัวเน่าไหม
ไม่มีครับโคนเน่าก็ไม่มี
เหรอ
ครับ
เอาแล้วแปลงอื่นที่เหลืออีก20 กว่าไร่ที่ไม่ฉีดล่ะครับ
โคนมันจะเน่าครับโคนมันจะเปื่อยไปเลย
โอ้โห น่าเสียดายเนาะ
ครับ
ฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
ผมอยากให้ชาวไร่ใช้โพธี ถ้าฉีดแล้วมันจะไม่เน่าโคนก็จะไม่เน่า ก่อนผมยังไม่ได้ใช้ก็ไม่ดี ผมไปฉีดทีแรกภายใน1 นาทีมันผมจะเปลี่ยนหมดเลยเขามาดูมันผมเต็ม ไม่รู้เขาว่าเอาปุ๋ยอะไรไปฉีด ผมบอกว่าโพธี อยากได้แบบผมก็สั่งโพธีมาฉีด
รายได้เพิ่มขึ้นไหมครับ
เพิ่มครับ
มีความสุขเพิ่มขึ้นไหมครับ
นี่ครับ
นะครับครอบครัวก็มีความสุขเพิ่มมากขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ขุด ก่อนครบกำหนดด้วยเพื่อหนีปัญหาหัวเน่านะครับยังได้ผลผลิตมากขนาดนี้ถ้าปลูกมันแล้วไม่มีปัญหาอื่นเลยจนครบอายุผมว่าน่าจะได้เกินกว่านี้ไหมครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้ทีมงาน 4T ขออนุญาตลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ